ไม่อย่างคือ โอ้ผิวปาก ผิวปากจุ้ยเลยว่ะ ไม่จะบักไงเลยจิแหลม
อืม
เลยมันมาโชว์มัน
เนี่ยข้าวเปียก
ผสมอย่างไง
ข้าวเปียกสองตัวผสมเหล้าขาว เหล้าขาวดาวนี่ครับ
ปื๊ดมีแต่บักยักษ์เลย แล้วบักแผงเลยจี
อันนี้เขาบักหอยนี่ตัวนี้
ใส่บักหอยน้ำจี
เนี่ยบักหอยเชอรี่เออ มันบ่มีเหี้ยเนี่ย เหี้ยอีกระปูสามสี่ตัวบ่ได้
นี่ขัดจ้ะวะ บักไงเลยครับสามแต้ม ขัดแท้
มานไปมานมันครับ
หมานไผ่หมานมั่นมาสั่น
ครับตัวครับ
เดินแหลมจัดอีกแล้วครับ
อืม
ขัดแท้จ้ะ
ไปสั้นต่อเมื่อคืนหอดเที่ยงคืน
ไปก็ไป
ไปกับอันไอ้หำ
เข่าว่ามัน
เขาเลียนอ้อมเพิ่นอยุตอมเพิ่นคือเพิงนี่แหละ คือเพิงแตกครั้งนี่
มันหลายอ่ะ
จนว่ายืนจนหอดเที่ยงคืนก็ยังวะหลาย
มันหลายติหนู
อือ
อยู่ไหน
บางบ่
มังไหน
แถวนี้ล่ะเราบ่ให้กูไปใส่มึงคิดเบิ่งเอาโลด สร้างนี่อย่ามาใส่เด้อสิสิมาเอาอยู่ว่าซั่นปานใด
อยู่สางดิใช่อยู่สาง
เออ
สร้างอยู่สางดิ
เออ
เคยไปไป
สร้างมันเป็นต่อบ่บ่เคยไป
หญ้าหลายติ
บ่มีหญ้าเป็นต่อเครือไม้เป็นต่อไผ่แล้วก็มีหญ้าแซมข้าง เที่ยงคืนครับ
อันนี้กลับดักแล้วเนาะ
อันนี้กลับดักสู่เสือนอนกินบ่ได้ เขาเอิ้นอิหยังก่อน เสือนอนกิน ดิ้นรนทุรนทุรายบ่ได้หลับบ่ได้นอน ยืน จนปวดหลังเขาจนได้นั่งสั่นเอา ดังไฟผิงสองเดียวมันหนาว ดังไฟก็บ่ติดหมอกลงน่ะ โอ้ทรมานครับหาหนูเนี่ยอย่าว่าหาง่ายๆเด้อ
อยู่จนแจ้งพอดีบัดบัดที่ได้ไม่ได้กลับติ
เออ แม่น
ไม่ได้มาดำแนวติ
ดังดอกเดี๋ยวดังไฟผิง
ไม่ได้บักใหญ่เลย เดินแหลมเอาอีกแล้วครับวันนี้มีแต่บักแผงเลย คักแท้ ช่วงนี้คือคักแท้ หนูมันยังคักเลยครับ นี่ ก้านคอฝรั่งหมดเลยตัวนี้ เขาก้านคอ
ได้จักตัวก็ลูกพี่
ทำกันนี่ล่ะ
เดี๋ยว
ว่าตัวใหญ่ปานนี้
แม่นบ่พี่มันใหญ่อยู่
ได้แตะรุ่นนั่น ได้แตะรุ่นนั่นรุ่นน้อยสุดนั่น
นี่กลับลานฟรีอยู่อันหนึ่งเมียเข่าเดี๋ยว
ซ้ำนั่นนะ
เจอ กลับมันหน่อยโพด สิฝึกหมาตัวนี้ไปล่ามันสิคือบ่เนี่ย
คือ
เดี๋ยวเบิ่งน่ะ เฮ้ย
ลากใกล้เขา
เดี๋ยว
<laughs> ลากใกล้แล้วอยู่มูอยู่น้ำทงเขาแหละ
ยามยิงอีเหียนแล้วแหมอ้วน ยามยิงหนูใหญ่แล้วแหม
อ๋อ
ปล่อยบักนี่ใส่เลยแหม
อ๋อให้มันไล่มัน มันสิได้สั้นหมาหันอย่างตาฟ้าหมาไป เลียนอ้อมโคกอยู่จนหาบ่โอ้ จัดอีกแล้วเดี๋ยวแหลม
ก็ฝึกมันตัว มันเป็นหมาฝรั่งสิยามเขา
ผ่านในตำนานวันนี้จัดอีกแล้ว
มันเนี้ย
พอใจว่ามันเยี่ยมปุ้ยปุ้ยเลยสิมือ มือเช้าย่างเครียดดิ
ตอนแรกว่าสิได้ ตัวเดียวเลย สองตัวเลย ยามไปยามมาพอถึงเอ้าฝึกได้สามตัว หนูหายากครับปีนี้ หายากครับ
ถ้าบ่เซียนบ่ได้จังซั่น
เออ แต่ผู้บนเสียนมันสิว่า โอ้ แอะนี่ภาษาทำเนี่ยมันว่า แต่ว่าหายากอีหลียอมรับเลย
กูได้มือละโตหนึ่ง